กลับมาอีกครั้งกับ Marvel Duel นะฮะ วันนี้ THEGREADT และคุณในสังคมจะมาเล่นเกมอะไรกันนิดหน่อยนะฮะ ซึ่งทำให้มีสีสันมากกว่าโหมดที่มีในเกมนะฮะ คือเราเนี่ย จะจับฉลากว่าใครจะได้ deck ฮีโร่อะไรบ้างนะฮะ คนละสาม deck นะฮะ แล้วก็ไปจัด deck ตามนั้นเลย แล้วก็มาเจอกันนะฮะ เราสามารถเล่นเล่นกับเพื่อนได้ด้วยพลังพิเศษของ THEGREADT นะฮะ อันนี้ก็คือโหมดเกมไม่มีนะฮะเล่นกับเพื่อนแต่ THEGREADT ทำได้ เพราะว่าเราเก่งนะเอาเราไปดูไอ้นี่กันก่อนเลยนะ จับฉลากนะทีนี้ไอ้จับฉลากเนี่ยไอ้ Team Maker เนี่ย มันแบ่งสามสามไม่ได้อะมันมีมันมีเจ็ดฮีโร่ใช่ไหมมันจะแบ่งเป็นสามสี่เพราะฉะนั้นทีมหนึ่งนะฮะของของคุณในสังคมนะฮะ ทีมสองของ THEGREADT ทีมหนึ่งอาจจะมีสี่ฮีโร่ตัดฮีโร่ตัวสุดท้ายออกนะ จะได้เป็นสามสามโอเคนะเริ่ม จับแล้วนะ ไป บึ๋งนะฮะ อ่าในสังคมได้สไปดี้นะฮะ มาเวล แล้วก็ทอ ส่วนของ The Great ได้อิเล็กตาก็จีเทล่าไอ้เฮียโคตรเฮียเลยเอาจัดตามนั้นเลยฮะ ตอนนี้แยกย้ายกันไปจัด deck ก่อน เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อีกประมาณครู่เดียวนะฮะ ไวเหมือนโกหก มาแล้วนะฮะ เราไปจัด deck กันมาเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนี้จะใช้พลังพิเศษของ THEGREADT แล้วนะฮะ คือการเล่นด้วยกันกับเพื่อนให้ได้นะฮะ โดยการทำอย่างนี้ เข้าไป Casual แล้วกดพร้อมกันนะฮะ เราก็ต้องมานับกันให้วุ่นวายนิดนึงนะฮะ เอาแล้วนะ พร้อม พร้อมยัง
พร้อม
พร้อมนะ สาม สอง หนึ่ง กด เจอ
เจอแล้วอะ
ลุ้นนะฮะว่าเราจะได้เล่นด้วยกันไหมนะ
เจอยังฮะ
เจอแล้ว
เจอไหมฮะ
เจอฮะ
ไม่เจอไม่เจอฮะ
ออกฮะ สามสอง
อ่า
หนึ่ง กด เจอ
เจอแล้วเจอเจอ
เจอแน่นอน อันนี้เจอแน่นอน
เอ๊ะเจอแน่นอนไม่เจอฮะ
พัง เอาใหม่
พร้อม
สาม สอง หนึ่ง กด นี่นะฮะ ดูความลำบากของคนเล่นมาเวลนะ ที่อยากเล่นกับเพื่อน ต้องมาสุ่มกดพร้อมกันอย่างเงี้ย จนกว่าจะเจอกันนะวอนขอให้ developer นะฮะ ช่วยทำโหมดเล่นกับเพื่อนให้หน่อย เอาแบบ Dota ตลอดอะที่แบบไปกับเพื่อนแล้วไปเจอคนอื่นได้ในร้านน่ะ เจอแล้วนะ
ยังไม่เจอฮะ
อ่าแล้วก่อยออกมากดออก สาม สอง หนึ่ง กด ตอนเล่นแรกๆเล่นกันสี่คนนะ แล้วมากดอย่างเงี้ยน่ามีตาหนึ่งเจอกันสี่คนมันโคตรทุกข์ดีกว่าเอ้ยเจอแล้วนะ
เจอเจอ ต้องเจอแล้ว อืมไม่เจอ
โอ้ อะไรกันนี่
พร้อม
สามสองหนึ่งกด
Death is patient.
เจอ
ยัง
ลาก่อยพร้อม
พร้อม
สามสองหนึ่งกด
Death is patient.
เจอ
เจอเจอ
เฮ้ยได้แล้วเนี่ยชัวร์
ไม่เจออะ
โอ้ อะไรวะ
พร้อม
สามสองหนึ่งกด
Death is patient.
อย่าเออเจอแล้ว ไม่เจอ
โอ้ย อะไรกันเนี่ยมาพร้อม
พร้อม
สามสองหนึ่งกด
Death is patient.
ไอ้ยเจอเจอ
เฮ้ยเยี่ยมโอ้จบละมา ลุย เป็นไงเทสึเทสึเทสึนี่คือในสังคมนะฮะ
จบแล้ว
My revenge is just beginning.
Just begin
โอ้ยอะไรวะล่ะ
โหตัวเฮียอะไรวะเนี่ย ไปไปตัวเดียวพอ
<laughs>
Who are these? I know just the thing.
อ่าแล้วคุณฉายเดี่ยวมาดิ ส่งล็อกเก็ตตัวเดียวลงไปในสนามนะ
อะไรวะล่ะ
อุ้ยเจอตัวระเบิดมึงตีโก้ก่อนนะไอ้สัส เออเยี่ยม ตายอยู่ดีเสมอไอ้สัสเออ พี่หมีครับเจอพี่หมี โอ้ตัวเฮียอะไรเนี่ย ไอ้นินจาได้เล่นยังไงเนี่ย
คุณงอแงว่ะ
อย่างไงนี่
คุณงอแงด้วย
อย่างไงนี่ เฮ้ยสามบาทตีเจ็ดเลยเหรอวะล็อกไว้ก่อนนะ Developer นะฮะเห็นถึงความพยายามของพวกเราหรือยังในการจะเล่นกับเพื่อนนะฮะ หมดไปประมาณยี่สิบแปดรอบนะเมื่อกี้ กว่าจะได้เจอกันนะฮะซึ่งเป็นการพยายามที่ คุ้มค่าเพราะเล่นกับเพื่อนแล้วมันสนุก วอน Developer นะฮะช่วยทำโหมดเล่นกับเพื่อนให้หน่อยนะฮะ หรือไม่ก็ตีหลังบ้านเพื่อนก็ยังดีนะไว้ลองการ์ด เออและคุณ ทำไมฉันต้องมาเล่นก็อตจีเล็กต้าว่าเล่นไม่เป็นเลย การ์ดล็อกตัวใหม่อ่ะใช้ได้อยู่นะ status มันแรงดีอ่ะ เล่นอิเล็กต้าดีไหมไม่เอา เอาก็ต้องซื้ออยู่ดี
Scared? You should be.
Scare you should be ตัวนี้มี critical เรียงการแบบวางตำแหน่งไม่ถูกเลยอะ ก็จีปะทะอิเล็กตรานะโคตรงงเลยเฮล่าไม่ออกสักตัวเลย
There's endless waiting.
มึงยัดมาสี่สี่สี่หมดเลยนะ <coughs> อุ้ยอะไรนะเอเย่นสมิธหรือไงนะเกาะสิบห้า ไม่ได้ โอ้ยเหมือนจะแพ้ว่ะ
รีบแพ้จังอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยได้อยู่ชนะเฉยว่ะ โห
ได้อยู่ปะ
เหลือแอนแท็กแค่หนึ่งนะตัวนินจาอะไรเนี่ย
So many souls to harvest.
ได้อยู่ได้อยู่
เมื่อไหร่เฮล่าจะออกได้เฮล่าเนี่ย <laughs> ไม่มีเลยนะฮะเอาตัวไหนดีวะนี่แล้วกัน โอ้ขวานออกมารอเลยอะแต่ไม่มีตัว ถ้าไม่นี่สองดาวดีไหมไม่เอาดีกว่า ไปเลยมึงไป
อ่าเจอดักเคสแล้วว่ะเจอดักเคส
ทีมยังเน่าอยู่เลยฮะ
ไม่ไม่ต่างกันหรอก มีแต่ตัวการ์ดกลางอะ
ตัวแบบเละเทะมากเลยอ่ะ ขายได้ดี ขายได้ดี ซื้อไว้ก่อน
ช้าจังอ่ะที่ช้าเราอ่ะ
เฮ้ยกดไปตั้งนานแล้วนะเดี๋ยวดูในคลิปดิกดไปนานแล้ว
หรอ น่าจะรอคนอื่นแหละมั้ง
เอาเอา เฮ้ย พัง
ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย
เอ้ย
อ้าว
เอ้ย
กาเดเตอร์รถนะ
เออละก่อย ไม่ได้แม่อะไรเนี่ยขายทิ้ง อือ แรงจังวะ เอาสี่ดาวเฉย โอ้หวังพึ่งเอเลต้าแล้วกัน โหอะไรมั้งเนี่ยไม่รู้จักเลยพลังงานหน่วยจะอะไรล้างก็จี ตัวไหนก็จีวะเนี่ย ให้ล็อกเก็ตแล้วกัน โอ้ตัวแทงไม่มี เออซื้อซื้อมารอ โอ้ยงงว่ะ อัปเกรดร้านมั่ง จอมทำลายล้างฉันหายไปไหนเนี่ย เออล็อกเก็ตไปแล้ว เออเออโฮแกนโฮแกนลาก่อยโฮแกน ลาก่อยพี่หมีบาย
So many souls to harvest.
Vanquish Jotunheim's enemies. Use this.
อืม เอาไงดีวะเนี่ยซื้อไว้ก่อน ขายขายไปคูณเนี่ย อะไรก็ไม่รู้เล่นงงไปหมดแล้วเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเนี่ย เลือดออก เฮ้ย มันหม่งไอ้เกเรเตอร์แหกเลย ลาก่อยเพื่อนอาร์ค
หนึ่งหนึ่งหรอ
หนึ่งแล้วเหรอวะ
หนึ่งหนึ่งแล้ว
เย่ นั้นขวานก็ใส่นี่ไปเลยแล้วกัน ไม่ไหวแล้ว ใส่ให้หมดขวานเนี่ย อะไร อะไรนะ กดแล้วนะ
หมดแล้ว หมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว
ไม่เหลือด้วยอยู่แค่นี้
นี่รถทำไมอ่ะ
อ้าวโหดอ่ะ โอ้ไอ้เหี้ยฆ่าตัวตายทำไม จะให้มันแดก ครั้งนี้แดกใครอ่ะ อ่าได้อยู่ อุ้ย
อุ้ย
เออ แหก
โอ้
เรียบ เออได้อยู่อ่ะได้อยู่อ่ะในสังคม เจอกันใหม่เจอกันใหม่
<laughs> เจอกัน
So many souls to harvest.
มันหลุดไปแล้วนะ เออ
Think I'll keep this.
โอ้เลยสาระ ไปเลย
หายหมดแล้วไม่เหลืออะไรเลย
อย่างการจัดเด็คแบบว่าแรนดอมนะ
This endless waiting.
สู้ตอนสู้ก็จะซึมๆหน่อยงงตัวอะไรมันตัวอะไรวะ โอ้โหซิลทำไมมันเถื่อนกันวะ นี่นะ <laughs> ตันไปเลยซิล เอ้ย แหก โอ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ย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  เฮ้ยโอ้เยอะว่ะ เอ้ย
เยอะว่าก
มันเยอะว่ะมันเยอะพวกพวกมันเยอะ อ๋อแล้วกูกินพวกตัวเองอีก
<laughs> พวกเยอะพวกเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เน่าแล้วกู โอ้สไปดี้แม่งพวกเยอะจริง
เยอะจริง
แงะ ตายเลยมั้ยเนี่ย อู้เหลือสี่อีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายของเราแล้ว แบตพอยต์ของนักสังคมนะ โอ้แม่งเพิ่งออกมาตอนนี้ว่ะ จะได้เรื่องไหมเนี่ยออกตอนนี้
อะไร
จอมขมังเวท แล้วเวลาก็ทำไมกระชั้นชิดอย่างนี้ โอ้ยไม่เหลืออะไรแล้วโอ้เฮียจริง ไม่ทันน่ะจะทำสี่ดาวตัวแทงอ่ะ แม่งไม่ทันเลย ยังไม่โดดตีซิลก่อนวะ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
เฮ้ย อ้า ลาก่อย หมดแล้วพระเอกของเราตายไปแล้วเราไม่เหลืออะไรแล้ว เออ ไอ้ซิลมันเถื่อนจริงวะ โอ้ ลาก่อยฆ่าตัวตายเฉย โอเคนะการศึกครั้งนี้ก็
So many souls to harvest.
ชัยชนะเป็นของคุณในสังคมแห่งร้านรีสอร์ทนะฮะได้พิฆาตเดอะเกรทตกเป็นอันดับสองไป โอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็
Glory.
ลาก่อนแต่เพียงเท่านี้นะ